ที่ร้านเขาจะคือเป็นเอกลักษณ์คือลาบครับเปิ้นมาเจ้าก็บ่ได้กินครับเขาก็ลาบมาแล้วเขาจะเอาจนลาบแล้วแล้วก็เจ้นจะออกมายำครับออกมายำหมดกับปิดอะครับส่วนมากมันจะเตี้ยก็ถึงบ่ายเตี้ยก็บ่ถึงครับ
ถ้าหมดก็คือเราก็ยังขาย
ครับหมดกับปิด <laughs> มีเมนูบะกี้ยังครับมีลาบควายลาบหมูซ่าแกงอ่อมนะครับเครื่องในสะดุ้ง ชื่อลุงสมรัตน์ลาบต้นข่อยครับ ก็ลุงก็เปิดมาตั้งเมื่อปี 40 นะครับแต่ก่อนก็ขายอย่างอื่นเนาะปี 40 มันขายบ่ค่อยดีของที่เราขายอย่างอื่นแล้วก็เลยมาขายลาบก็ขายได้อยู่สูตรนี่ก็แปลงคนเดียวนะครับแต่แรกๆมันก็แปลงบอกให้ลำเขาก็แปลงใหม่แปลงใหม่อากาศบอกกองมันลำเขาก็จัดไว้ครับเปิดมาเมื่อปี 40 นะครับมาถึงประเดี๋ยวนี้ก็ 66 เนาะ ประมาณ 25-26 ปีครับ มีต้นข่อยอยู่หน้าบ้านครับก็เลยเอาต้นข่อยครับเปิดอยู่ข้างต้นข่อยพอดี <laughs> ก็เลยเอาชื่อต้นข่อยครับ ผมมันมีนักครับสมุนไพรมันก็มี10กว่าอย่างครับสมุนไพรที่มันหอมๆเนี่ยเครื่องเทศมันหอมก็มีพวกประเภทจันนะครับจันจีจันบ้านอย่างนี้ครับจันแปดกีบนะครับบะแควนนี้เป็นบะแควนดิบครับดองปีต่อปีครับเอาก็เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็อัดใส่ถังแล้วก็ต้มน้ำเกลือดองนะครับเอาไว้กินกับลาบครับมันจะมีหอมๆซ่าหน่อยครับเวลากินลาบไปตัวมันเลี่ยนๆเราก็กินตัวนี้เข้าไปมันก็เพิ่มรสชาติขึ้นมาแหมครับ มันมีบะกี้อย่างครับมีก้าลาบหมูลาบควายซ่าแกงอ่อมแล้วก็เครื่องในสะดุ้งเปียครับแกงอ่อมนี่มันก็มีไปเลยฮะจีนของมันมีหลายอย่างครับมีถึงเครื่องในพ่องมีจีนเศษจีนอย่างของมันนะครับใส่รวมไปด้วยกันครับเอาเริ่มเลยลาบนี่ก็ได้จีนมานะครับได้จีนมาเขาก็มาไซเอ็นเซตแล้วก็เอามุยตุ๊บครับเอามุยตุ๊บแล้วก็ลาบก็เอาเลือดเข้าใส่เอาเกลือเข้าใส่ครับถ้ามากินในร้านนี่ก็ทุกอย่างจะ50 บาทเว้นกากแกงอ่อมแกงอ่อมกับถ้วยน้อยๆถ้วยละ20 บาทปิ๊กบ้านทุกอย่างจะ50ครับซื้อเป็นกิโลก็ได้ซื้อ100ก็ได้ครับ50ก็ขาย ร้านของผมมาจากถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับกิโลเมตรที่6ที่7อะครับตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.ครับไปยูเทิร์นที่คุรุสภาปิกมาครับก็เปิดตึงวันครับปิดก็วันพระวันเดียวครับเปิด 11 โมงถึงประมาณบ่ายโมงครับส่วนมากมันจะเตี้ยก็ถึงบ่ายเตี้ยก็บ่ถึงครับมันหมดอะฮะ
ถ้าหมดก็คือเราก็ยังขาย
ครับหมดกับปิด <laughs> ถ้าแบบจะมานั่งกินที่ร้านก็มาก่อน 11 โมงสักหน่อยครับถ้ามาสักโมง 11 โมง 11 โมงป่าสักหน่อยโต๊ะมันจะเต็มครับร้านเฮามันร้านแบบใหญ่เนาะมันแบบเนี้ยแบบครอบครัวก็เนี้ยน้อยๆอะครับร้านกับแบบใหญ่โต๊ะเปิ้นก็จองเฮากับบ่ฮู้จะฮื้อเปิ้นอย่างใดอะเดี๋ยวเปิ้นมามันมีโต๊ะนั่งเนาะเฮาก็เลยฮื้อไขมาก่อนก็ได้นั่งเลยอะครับ